กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดับ อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่นะครับ อาจารย์กุ้งทรงงามนะครับ อาจารย์กุ้งทรงงามนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ท่านผู้ชม เด่นให้หลักเจ็ด รองให้หลักสอง หลักเก้า เลขชุดสามตัวที่น่าเสี่ยงนะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม เจ็ด เก้า สอง เจ็ด สี่ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า สี่ สอง เก้า สอง แปด เจ็ด แปด สาม เจ็ด สอง สาม สอง สี่ แปด สอง เก้า ห้า สอง สาม เก้า เลขชุดสองตัวบนล่างเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า สอง หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า ระวังเลขเบิ้ลนะครับ เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง สอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ อาจารย์กุ้งทรงงามนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบหก ตุลาหกสี่ นี้นะครับ เป็นเพียงแนวทางรัฐบาลนะครับ ชอบกระจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่ นะครับ สองตัวล่าง สองสูตรนะครับ แอดคนเค็มนะครับ แอดคนเค็มนะครับ สองตัวล่าง สองสูตรนะครับ ให้มานะครับ สูตรแรกนะครับ ให้หลักสี่ หลักห้านะครับ สี่ แปด สี่ เก้า สี่ แปด สี่ เก้า สูตรสองนะครับ ได้มานะครับ ให้หลักแปด หลักเก้า ห้า แปด ห้า เก้า ห้า แปด ห้า เก้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ สองตัวล่าง สองสูตรนะครับ แอดคนเข็มนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ ไปตามกันต่อเลยนะครับ งวดวันที่ สิบหก ตุลาหกสี่ นะครับ คนนครศรีนะครับ คนนครศรีนะครับ สามตัวให้มานะครับ เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง สองตัวบนนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะครับ ล่างนะครับ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด นะครับ ล่างให้เด่นให้หลักเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ดวิ่งเจ็ดนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ คนนครศรีนะครับ หมันหมันเฮงเฮงรวยรวยงวดนี้กันทุกทุกท่าน ทุกทุกคน กราบสวัสดีครับ